สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อ หมูบดผสมซากไก่ ใช้มือเปล่าคั้นกันสดๆ ไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อ ไม่เจอกับตัวคงกินไปอีกนาน ทลายโรงงานผลิตหมูบดอนามัย ซื้อซากไก่บดผสม ใช้มือเปล่าคลุกสดๆ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 19 มีนาคม 2567 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค จับมือปศุสัตว์ ทลายแหล่งผลิตสินค้าหมูบดเถื่อน หลังพบกลุ่มพ่อค้า ลดต้นทุนผลิตนำเนื้อหมูและเศษเนื้อไก่ไม่ทราบแหล่งที่มา มาบดผสมขายเป็นหมูบดอนามัย รวมถึงโพสต์รับซื้อหมูตาย ไก่ตาย สร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้บริโภค รวมถึงอาจได้รับสินค้าที่ไม่ถูกสุขลักษณะ โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์ กองสารวัตรและกักกัน และปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมเข้าตรวจสอบสถานที่ผลิตหมูบดส่งขายให้กับลูกค้าทั่วไป รวมถึงรับจ้างผลิตจำนวน 3 แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมพร้อมอายัดของกลางที่ตรวจยึดได้ สินค้าหมูบดรวม 15,111 กิโลกรัม รวมถึงเครื่องจักรในการผลิตคิดเป็นมูลค่า 1,862,760 บาท ทั้งนี้กก.1 บก.ปคบ.สืบสวนทางสื่อออนไลน์ทราบว่ามีการโพสต์รับซื้อหมูและไก่น็อกหมูหรือไก่ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ จนทราบว่าพบสถานที่ผลิตหมูบดอนามัยสดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจำนวน 3 แห่ง จึงร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ชุดสารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์ กองสารวัตรและกักกัน และปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมเข้าตรวจสอบสถานที่ข้างต้นทั้ง 3 แห่ง พบสินค้าหมูบดบรรจุถุง รวมถึงซากสุกรและซากสัตว์บดผสม รวม 15,111 กิโลกรัม และอุปกรณ์การผลิตรวมมูลค่าประมาณ 1,862,760 บาท ขณะเข้าตรวจสอบพบบางแห่ง คนงานกำลังใช้มือคลุกเนื้อหมูและไก่ ใส่สีผสมเข้ากัน และนำเข้าเครื่องบดผสมอยู่ พนักงานเจ้าหน้าที่จึงอายัดสินค้าพร้อมอุปกรณ์การผลิต และทำการเก็บตัวอย่างสินค้า เพื่อส่งตรวจวิเคราะห์ยังห้องปฏิบัติการ กรมปศุสัตว์ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ